ได้ยินได้ฟังแล้วก็ดีใจ ดีใจปลื้มใจ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สอนให้ดีใจหรอก แต่ไม่รู้จะทำยังไง ในเมื่อได้ยินได้ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็ก่อให้เกิดความดีใจได้ ก็ไม่หาข้ามก็ละ เพราะมันดีใจก็ต้องดีใจกัน อันนี้เหมาะแล้วสมแล้วที่เป็นลูกของพระพุทธเจ้า เราต้องตั้งหน้าตั้งตาประพฤติความดี พระพุทธเจ้าพ่อของเราเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้หมดจดจากกิเลส ถ้าจะมองหรืออ่านให้ดีๆแล้วนั้น พระพุทธเจ้าประเสริฐหาที่เปรียบไม่ได้ ในฐานะที่เราเข้ามาเป็นลูกของพระองค์ท่าน ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ น่าจะเป็นอย่างที่ได้ยินได้ฟังนี้ ตั้งสัจจาธิษฐานขึ้นมาเพื่อประพฤติความดี เพื่อเอาชนะกับกิเลส อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และเราบวชเข้ามาก็เพื่อความดี เราก็ต้อง อธิษฐานเพื่อจะต้องประพฤติความดี เพื่อเอาชนะกับกิเลสเขา เพราะกิเลสนี่ เขาเป็นเจ้านายจิตใจเรามานานเหลือเกินแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะเขาสักทีหนึ่ง ในเมื่อเราตนก็มาบวชในบวรพุทธศาสนาแล้ว ก็มุ่งมั่นปั้นมือเหลือเกินว่า จะต่อสู้กับกิเลส เพราะนั้นการตั้งสัจจาธิษฐานทั้งหลายเหล่านี้นั้น ก็ล้วนแต่เป็นความดีที่เราจะต้องประพฤติ เพื่อจะเอาชนะกับกิเลส ในเมื่อความดีเข้ามากิเลสมันอยู่ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องถูกกำจัดออกไปทีละน้อยทีละน้อย เนื่องจากว่า เราตั้งสัจจาธิษฐานแล้ว หากในเมื่อกิเลสแทรก จะเข้ามาต่อสู้ให้เราเลิกเสียจากการประพฤติความดีนั้น เราก็คงจะนึกว่า เรานี่ลูกของพระพุทธเจ้านี่นะ และคำสัจจาธิษฐานของเรา ก็ได้ประกาศต่อหน้าครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร พร้อมแม่ขาวนางชีและผู้ปฏิบัติธรรม หากในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะฝ่าฝืนได้ยังไง คำสัญญาธิษฐานทั้งหลายเหล่านี้แหละ มันเป็นสิ่งกระตุ้น ทำให้จิตใจของเรา กล้าหาญชาญชัย ต่อสู้กิเลสได้ ไม่ฟังเสียงกิเลส ตั้งหน้าลุยหรือประพฤติปฏิบัติต่ออันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันเถอะ รักษาคำสัญญาธิษฐานนี้ ให้ตลอดรอดฟัง เอาให้ดีกันแล้วกันตั้งใจให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำอธิษฐานที่ว่า จะเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์เนี่ยสำคัญนะ สำคัญ ในเมื่อครูบาอาจารย์บอกครูบาอาจารย์สอน มาโกรธงอแงไม่ได้ เราต้องยอมรับ ถ้าเราตั้งใจอธิษฐานแล้วว่า จะเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์นั้น เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ หลวงพ่อเองก็เหมือนกัน สมัยก่อน อยู่กับครูบาอาจารย์ คำนี้ก็มักจะมีอยู่เสมอ คือคำที่ว่า จะเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์ แต่ก่อนที่เราจะ อธิษฐานคำนี้นั้น เราต้องปรับใจหรือคุยกับใจเราก่อน เราคุยกับเราก่อน ว่า เราจะทำยังไง จึงจะเหมาะสมกับคำพูดอันนี้ ต้องปรึกษาตัวเองก่อนถามใจตัวเองก่อน จนกระทั่งได้ความแน่นอนแล้วใจยอมแล้ว ก็นึกอธิษฐานในใจว่า ข้าพเจ้าจะทำตัวของข้าพเจ้า เสมือนผ้าขี้ริ้ว ให้ครูบาอาจารย์ เช็ดเท้าเช็ดตีน หรือจะไปเช็ดขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูขี้หมาอะไรก็แล้วแต่ ยอมทั้งนั้น ยอมเหมือนผ้าขี้ริ้ว ที่ครูบาอาจารย์เหยียบย่ำเช็ดเท้าเช็ดตีนเรายอมทั้งนั้น จะไม่มีอะไรงอแงขึ้นมาต่อสู้ ครูบาอาจารย์สอนยังไงก็ยอมรับ ครูบาอาจารย์จะด่าจะว่ายังไงก็แล้วแต่ จะไม่มีอะไรฟูลอยขึ้นมาต่อสู้ เราจะต้องบังคับตัวของเราเอง ให้สมกับคำสัตยาธิษฐานอันนี้ อันนี้เรานั่งปรึกษาตัวเองซะก่อนทุกปี แม้นว่าจะอธิษฐาน ทุกปี แต่ก็ต้องนั่งปรึกษาตัวเองซะก่อนในคำนี้เพราะคำนี้เป็นคำสำคัญ เนื่องจากครูบาอาจารย์จะต้องสอนเราด่าเรากระทบกระเทือนเรา ครูบาอาจารย์เหมือนช่างตีมีด ว่างั้นเถอะ มีดจะทำเป็นมีดได้ไม่ใช่เอาเหล็กมาทำได้เลย เธอต้องมาตีกันซะก่อนเผาให้แดงแล้วก็ตี ตีอยู่นั่นแหละ ลง8 ปอนด์บ้าง6 ปอนด์บ้างนวดกัน จนเหล็กอันนั้นเนื้อมันเนียนดียิ่งตีนานยิ่งเผายิ่งตีเนื้อมันก็ยิ่งเนียน ละเอียดสนิทสนม แล้วก็มาดัดรูปทรงให้เป็นมีด พอเป็นรูปของมีดที่ดีแล้ว ก็จะต้องเอามา เหลาหรือลับ คมแล้วยังต้องไปเผาไฟอีกซ้ำอีก แล้วถึงจะเอามาชุบกับน้ำเย็นๆว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน แล้วมีดนั่นก็กลายเป็นมีดที่สมบูรณ์แบบ สามารถถางป่าได้ฟันไม้ได้ ถ้าไม่ประกอบด้วยกรรมวิธีอันนี้ ยกเอาเหล็กขึ้นมา ตะไบเลยฟันเลยไม่มีทางที่จะทำได้ เพราะเนื้อมันไม่เนียน ไม่ชุบเนื้อมันก็ไม่แข็ง ก็มีความสามารถที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์เป็นเครื่องมือที่ดีไม่ได้ ชั้นใดก็ดี ตัวของเราเสมือนเหล็ก ครูบาอาจารย์จะต้องทุบต้องตีทำให้เป็นมีด เป็นเครื่องมือ เพื่อจะประกอบในกิจที่ต้องการ อันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นตัวของตัวเองต้อง ปรึกษาตัวเองให้แน่นอน แม้นว่าอธิษฐานไปแล้ว ข้อนี้ต้องเอาไปย่ำตัวเองให้มากๆเพราะครูบาอาจารย์นี้ จะต้องหล่อต้องหลอมพวกเรา ครูบาอาจารย์จะต้องสอนพวกเราหล่อหลอมพวกเรา เสมือนมีดต้องทุบต้องตีกัน สิ่งที่หล่อหลอมก็ต้องเผากันเผาด้วยความร้อนจนเปื่อยจึงจะหล่อจะหลอมได้ เพราะนั้นครูบาอาจารย์จะต้องเผาเราครูบาอาจารย์ต้องกระแทกพวกเราครูบาอาจารย์ท่านต้องด่าพวกเรา เพราะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้รับ ให้สมกับคำสัจจาธิษฐานว่า จะเชื่อฟังตั้งอยู่ในโอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์ไม่ใช่นึกอยากอธิษฐานก็อธิษฐานไปดื้อๆโดยไม่มีความหมาย มันต้องมีความหมายทุกคำที่อธิษฐาน เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ให้ดีและปรึกษาตัวเองให้เรียบร้อย เสียก่อน แม้ว่าอธิษฐานไปแล้ว เราก็ต้องทบทวนคำสัตยาธิษฐานทุกวัน ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติให้คงเส้นคงวา มันต้องอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนั้น อันนี้เล่าสู่กันฟังอันนี้ก็จบแล้วแต่ก็มีปัญหาอะไรบางอย่างก็จะเล่าต่ออีกสักนิดนึง คือวัดของพวกเรานี้เป็นวัดที่ประกาศ กันอย่างเต็มปากเต็มคออยู่อันหนึ่ง ชาวบ้านก็ประกาศ พวกเราก็ประกาศ ชาวบ้านก็ประกาศพวกเราก็ประกาศซ้ำๆซักๆโฆษกแต่ละคนมายกไมค์ขึ้นมาก็มักจะพูดเสมอ ว่า วัดเราไม่มีการเลี่ยไร วัดเรานี้ ให้ญาติโยมใช้ดุลพินิจเอาเอง ไม่มีการเลี่ยไร ไม่มีการขูดรีด ไม่ก่อความทุกข์เดือดร้อนให้กับชาวบ้าน สุดแท้แต่ชาวบ้านจะใช้ดุลพินิจในเมื่อวิเคราะห์ดีแล้ว ตัดสินใจลงไปทำบุญนั้น ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราไปขูดไปรีด อะไรเหล่านี้เป็นต้น อาจจะทำให้เขาเนี่ย ทำด้วยความจำใจจำเป็น อาจจะมีความขุ่นมัวในใจซ้ำไปก็มี แทนที่จะได้บุญได้กุศลมากๆกับแทนที่จะเป็นอย่างนั้นกลับได้บาป เพราะความไม่สบายใจ เพราะนั้นวัดเหล่านี้ ข้อนี้ พูดมากที่สุด ปรารภกันมากที่สุด ไม่ว่าพระสงฆ์ไม่ว่าโฆษก ที่จับไมค์ขึ้นมาก็มักจะพูดเสมอ แม้แต่ตู้บริจาคก็ไม่มี เราเพียงแค่ที่ว่ามาตั้งโต๊ะ คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริจาคแต่เราไม่แนะนำมานี่มานี่มาทำบุญกันวัดนี้กำลังทำมาโน่นวัดนี้กำลังทำมานี้ พวกเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือจะได้สำเร็จลุล่วงอย่างงู้นอย่างของพวกเราไม่มีไม่พูดกัน ไม่มี เพราะนั้น อยากให้บรรดาพวกเราทั้งหลาย รักษา คำพูดคำนี้ ให้ศักดิ์สิทธิ์ อย่าให้เสื่อม เสื่อมอะไรเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ขอให้มันศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็แล้วกันอันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นอยากจะขอร้องขอวอน ตลอดทุกอย่าง เรามีปัญญาทำเราทำไป ถ้าผู้อื่นเขารู้ก็เห็นก็ขอร่วมเป็นเรื่องธรรมดาของเขา ถ้าเขาไม่ขอร่วมเราอย่าไปกระแนะกระแหนเขา มันไม่ดีอันนี้ไม่ดี เพราะนั้นอันนี้ให้จำเอาไว้ อาจารย์ หากในเมื่อชวนใครทำบุญทำกุศล ไปเรียอะไรคนนั้นไปเรียอะไรคนนู้นกระแนะกระแหนคนนู้นกระแนะกระแหนคนนี้นั้น อาจารย์ไม่พอใจ บางทีอาจจะเอาของนั้นคืนทันที แม้นว่าเงินก็หอบคืนไปโป๊ะคืนเลยบอกไม่เอา ไม่เป็นไปตามนโยบายของเรา สิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดนั้น เราถือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ แต่ในเมื่อเราไปทำอย่างนั้น ก็ถือว่าทำลายตัวเองเปรียบเสมือนคายเสลดออกไปแล้วไปดูดกินเข้ามา มันย่อมไม่บังควรกับมนุษย์ เพราะไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเขาอาเจียนออกมาก็กินอีก อะไรออกมาน้ำลายออกมาก็เลียอีก อันนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ต่ำต้อย มนุษย์เราไม่มีโอกาสบ้วนน้ำลายไปแล้วจะไปดูดกลับไม่เอา คายเสลดออกไปจะไปดูดกลับไม่เอา ไม่มีโอกาสเป็นไปได้ชั้นใด คำพูดใดที่พูดแล้วคำพูดนั้นไม่กลับ ยืนการ อันนี้เป็นหลักธรรมดา แม้แต่เมื่อคืนนี้ มีคนก็ปรารอยากจะสร้างพระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง นี่อย่างที่สร้างนี้ แล้วก็ต้องเข้าไปนั่งใกล้ๆพูดเขาว่า มีความสามารถจะออกได้สักเท่าไหร่ ซึ่งเราจะสร้างนั้น จะองค์โตแค่ไหนขนาดไหน เวลานี้อาตมาเตรียมสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่ง กำลังทำหุ่นอยู่ ราคา 250,000 บาท หากในเมื่อมีเจตนาอย่างนั้นก็สุดแล้วแต่ เราต้องการจะออกมากี่บาทเป็นเรื่องของเรา เหลือนอกนั้นอาตมาจะจัดการเอง เขาบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกับแม่บ้านดูก่อนแม่บ้านจะว่ายังไงก็แล้วแต่ อันนี้ ก็บอกว่าอย่าไปทำให้เดือดร้อนนะ อย่าไปทำให้เดือดร้อน ขอให้ทำให้พอดีพอดีกับศรัทธาของเรา ทำพอดีพอดีกับฐานะของเรา อย่าให้มันเดือดร้อน สั่งแล้วสั่งอีกเขาบอกครับครับครับ อันนี้ สำหรับนโยบายของอาจารย์เป็นอย่างนี้ เพราะนั้นอยากจะขอร้องขอวอนพวกเราทั้งหลาย อย่าได้ล่วงเกินคำพูดคำนี้เด็ดขาด ขอร้อง อันนี้เป็นคำขอร้อง ครั้งที่สองหรือจะเป็นการสร้างโรงเรียน
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ รักษาข้อวัดปฏิปทา เผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆ ได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด